สวัสดีครับ ผมพัฒน์นภัทรนะครับ พาคุณมาอยู่กันที่บูธของ Lexus ภายในงาน Thailand International Motor Expo 2025 ครับ ปีนี้ Lexus มากับคอนเซ็ปต์ Crafted for Every Journey ครับ ให้ทุกการเดินทางเริ่มต้นที่ Lexus เมื่อคุณจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณสามารถมาสัมผัสขุมพลังแห่งทางเลือกได้ที่นี่เลยนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเราเอารถยนต์มาให้คุณเนี่ยเลือกทุกขุมพลังเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งรถยนต์ไฟฟ้า 100% Plug-in Hybrid Hybrid หรือแม้กระทั่งรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซล ที่นี่จัดมาให้คุณได้สัมผัสที่นี่เลยนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีรถยนต์หรูๆมาให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้มานั่งจริง ๆ กันแล้วนะครับ คุณยังมีโอกาสได้ข้อเสนอสุดพิเศษที่ต้องบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้นอกจากงานนี้อย่างแน่นอนครับ มาดูไฮไลท์ของเรากันในบูธกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากคันแรกนะครับ นี่คือ The New All Electric Lexus RC ครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรครับ มาพร้อมกับสีใหม่ที่ก็เป็นสี Bi-Tone และถ้าคุณชอบขับขี่รถยนต์ผมต้องบอกว่าคุณต้องชอบเทคโนโลยีนี้อย่างแน่นอนครับทำให้คุณขับได้สนุกมากขึ้น แล้วก็ควบคุมรถได้ดีมากยิ่งขึ้น นี่คือ Steer by Wire ครับ อีกหนึ่งรุ่นต่อมานะครับ The All New Lexus LX 500D นะครับ สุดยอด Ultra Luxury SUV ของทาง Lexus ครับ ซึ่งก็เป็นการผสมผสานความหรูหราแบบเหนือระดับ แล้วก็สมรรถนะออฟโรดระดับตำนานที่ลงตัวมาก ๆ ครับ มาดูที่ไฮไลท์แรกของเรากันในวันนี้ดีกว่านะครับ The New All Electric Lexus RC ครับ ซึ่งรุ่นที่โชว์อยู่บน stage นะตอนนี้เป็นรุ่นท็อปสุดกับ RC 500e ซึ่งพร้อมจองตอนนี้ในงานแล้วด้วยนะครับ ผมอยากพาทุกท่านมาดูกันนะครับ ตั้งแต่ภายนอกเลยที่เป็นสี Bi-Tone ตัดกันแบบนี้สวยมากจริง ๆ รถคันนี้ครับมาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า 100%เลยนะครับ แต่ว่ามีการปรับให้แรงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าดีไซน์ยังคงความหรูหราในแบบฉบับของ Lexus อยู่เหมือนเดิมครับ RC จะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันครับ มีรุ่น RC 350e Grand Luxury ขับเคลื่อน 2 ล้อ RC 500e Premium ขับเคลื่อน 4 ล้อ และ RC 500e Premium ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ พร้อมพวงมาลัยแบบ Steer by Wire โดย Lexus RC มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี และอีก 2 ตัวเลือกใหม่ คือสี Bi-Tone Color ครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับ RC รุ่นใหม่คือสมรรถนะ โดยรวมของระบบขับเคลื่อน BEV ที่ต้องบอกว่าดีขึ้นเยอะมาก ๆ นะครับ ทั้งช่วงล่างการปรับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังให้แรงมากยิ่งขึ้น ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 375 แรงม้า และความจุแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น จึงขับได้ไกลโดยที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ RC 500e คันนี้ขับได้ไกลถึง 530 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ครับ และ RC 350e ขับเคลื่อนล้อหน้าวิ่งได้ไกลมากถึง 600 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ครับ ขยับมาดูใกล้ ๆ กันบ้างดีกว่านะครับ ไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับ นี่ก็เป็นกระจังหน้าที่ออกแบบมาในสไตล์ของ Spindle Body ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Lexus เอาไว้ได้อย่างดีมากๆแล้วก็เชื่อมต่อกันมากับมิติตัวถังด้านข้างนี้ได้อย่างลงตัวครับ สไตล์ของ Lexus ที่ออกแบบให้กลมกลืนไปกับมิติตัวถัง และล้อขนาด 20 นิ้ว ที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพด้านแอโรไดนามิกโดยเฉพาะครับ ลดแรงต้านลม แล้วก็ทำให้รถเนี่ยขับนิ่ง แล้วก็เงียบมากยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์เดี่ยว ระบบไฟ ปรับสูงต่ำอัจฉริยะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟหน้า Daytime Running Light ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ด้วยสำหรับรุ่นนี้ด้านบนมาพร้อมกับ Dimmable Panorama Glass Roof ช่วยเพิ่มให้ห้องโดยสารดูโปร่งกว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี Low E เพื่อเป็นการกรองแสงแดด แล้วก็รังสี UV ในวันที่แดดจัดแบบประเทศไทยแบบนี้เลยครับ มาดูที่ฝั่งท้ายรถกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะได้เป็นไฟท้าย LED แบบ L shape Light Bar ตามโลโก้ Lexus แบบใหม่แบบนี้ที่สำคัญครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจุของได้เยอะมากๆ เข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของ Lexus เลยนะครับ ที่ใช้พวงมาลัยแบบ Steer by Wire ที่ไม่มีคันกลไกแบบเดิมทำให้ลดแรงสั่นครับ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้น ตอบสนองดีขึ้น ขับสนุกแล้วก็เร้าใจผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอคอนโซลเป็นแบบแนวนอน พร้อมแสดงข้อมูลที่จำเป็นทั้งเรื่องของความเร็ว พลังงานไฟฟ้าคงเหลือ และยังมาด้วยระบบความปลอดภัยที่เหนือระดับนี่คือ Lexus Safety System Plus 3.0 แบบจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Lexus Teammate Advanced Park ที่อันนี้ผมชอบมาก มาดูที่เบาะกันบ้างนะครับ นี่คือ Ultra Suede ครับ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนหนังกลับมีความพรีเมียมมาก อยากให้คุณได้มาลองสัมผัสด้วยตัวของคุณเองนะครับ ขยับมาที่ไฟด้านข้างประตูตรงนี้ ก็จะมีไฟส่องสว่างครับ ที่เราเรียกว่า Shadowy Illumination ครับ จะมีลวดลายที่เพิ่มความเรียบหรูแล้วก็ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Lexus RC 500e รถยนต์ที่รวบรวมไว้ทั้งความแรง ความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ครบจบในคันเดียวมากเลยนะครับ ผมเชื่อเลยว่ารถคันนี้จะสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การขับขี่ของคุณได้อย่างแน่นอน ราคาเปิดมาเร้าใจมาก เริ่มต้นเพียงแค่ 2.99 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ พิเศษเลย ถ้าคุณจอง Lexus RC ภายในงานนี้ คุณจะได้รับ Wallbox Charger พร้อมติดตั้งที่บ้านไปด้วยเลยครับ นอกจากนั้นคุณยังมีสิทธิ์ลุ้นรับแพ็กเกจการท่องเที่ยวกรุงเทพมาเก๊า2ท่านด้วยครับ มาต่อที่หนึ่งไฮไลท์นะครับ นี่คือรถยนต์ที่จะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับคุณอย่างแน่นอน นี่คือ The All New Lexus LX 500D ครับ ซึ่งก็เป็น Ultra Luxury SUV ที่มีการผสมผสานความหรูหราขั้นสุด แล้วก็สมรรถนะออฟโรดด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่แข็งแรงพร้อมให้คุณลุยได้ทุกเส้นทางครับ แต่ยังคงความสะดวกสบายแบบเหนือชั้น ตัวถังออกแบบด้วยโครงสร้าง Body on Frame ครับ พร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V6 Turbo คู่ 3.3 ลิตร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ให้แรงบิดสูง และยังเกาะถนนได้อย่างมั่นใจทุกเส้นทาง มาพร้อมระบบปรับความสูงอัตโนมัติ ปรับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพของถนน และทำให้เข้าออกจากรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ นี่ก็เป็น Spindle Grille ขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED แล้วก็ Daytime Running Light ที่ก็เป็นตัว L shape ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ครับ นอกจากนี้ครับยังมีตัวเลือกรุ่น F Sport ที่มีชุดแต่งรอบคัน และล้อ F Sport ขนาด 22 นิ้ว ด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้าย LED L bar พร้อมพื้นที่ด้านหลังขนาดใหญ่แบบจัดเต็ม มาดูฟีเจอร์ที่ผมตื่นเต้นและนี่เป็นครั้งแรกของ Lexus เลยนะครับ นี่คือการสตาร์ทรถด้วยลายนิ้วมือ เพราะฉะนั้นคุณสามารถยืนยันตัวตนได้ก่อนจะสตาร์ทรถนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ พอคุณกดสตาร์ทปุ๊บทุกอย่างจะปรับเข้าสู่โปรไฟล์ของคุณทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วคุณก็สุขสบายมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ก้าวแรก ที่ขึ้นมาบนรถคันนี้ครับ ภายในห้องโดยสารอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีทั้งจอแสดงผลและความบันเทิงที่ครบครัน อาทิเช่น หน้าจอ TFT 12.3 นิ้ว จอแสดงผลคู่ EMV 12.3 บวก 7 นิ้ว แสดงผลข้อมูลทั้งระบบของการขับขี่ แล้วก็เครื่องปรับอากาศได้อย่างชัดเจน การขับรถคันนี้นะครับจะเพิ่มอรรถรสในการขับได้อย่างมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้จะมีลำโพงระดับ High End ถึง 25 ลำโพงด้วยกันจาก Mark Levinson ครับ นอกจากนั้นให้ฟังก์ชันมาครบถ้วนมากว่าจะเป็นทั้งการปรับไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทางนะครับ แล้วก็ยังมีระบบทำความร้อนรวมถึงระบบระบายอากาศด้วย แต่สิ่งที่ผมว่าคุณน่าจะชอบทุกครั้งที่เดินทางคือเบาะปรับนวดนั่นเองครับ เข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยคือความโปร่ง ความโล่ง แล้วก็ความสบายนะครับ ที่สำคัญเบาะ feeling เนี่ยดีมาก วัสดุต่างๆ เขาก็ใช้คุณภาพที่พรีเมียม แล้วก็เป็นงานฝีมือจากช่างทาคุมิมาสเตอร์ด้วยครับทำให้ทุกครั้งที่คุณได้มานั่งรถคันนี้ คุณจะได้ความรู้สึกแล้วก็สุนทรียภาพที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ และนี่นะครับคือ Lexus LX 500D นะครับรถยนต์ SUV ที่เป็นระดับ Ultra Luxury ที่จะมอบภาพลักษณ์ที่สง่างาม แบบเหนือระดับให้กับคุณรวมถึงสมรรถนะที่ทรงพลัง และพร้อมลุยกับคุณในทุกเส้นทางครับ โดยยังคงสุนทรียภาพและความสะดวกสบาย รวบรวมไว้ในคันนี้คันเดียวครับ และทั้งหมดนี้ราคา 15 ล้านบาทครับ แต่ว่านอกจาก 2 รุ่นไฮไลท์กันแล้วนะครับ ทาง Lexus เองครับ ก็ยังได้เอารถยนต์รุ่นขายดีกับ crossover ที่เป็น Luxury เลยนะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูกันด้วยก็คือ Lexus RX แล้วก็ NX ในเกรดใหม่ครับนั่นก็คือ Grand Luxury Plus นั่นเองแล้วก็อยู่ภายใต้ของรุ่น Plug-in Hybrid ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการตอบรับกับภาษีใหม่ในปีหน้าด้วยนะครับ เริ่มต้นที่คันนี้นี่คือ Lexus RX Luxury Crossover ระดับตำนานของ Lexus ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวมาพร้อมกับขุมพลังที่มีให้เลือกนะครับ อย่างเช่นรุ่นแรกนี้เลยคือ RX 450h Plus Plug-in Hybrid สามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าไกลถึง 85 กิโลเมตร สะดวกสบายแทบไม่ต้องใช้น้ำมันในการขับขี่ในเมืองเลย ต่อมาครับ นี่คือ RX 350h ขับเคลื่อนด้วยไฮบริดที่มอบทั้งความประหยัดน้ำมัน และพละกำลังที่ยอดเยี่ยม ปิดท้ายกันที่ RX 500h F Sport Performance เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร Turbocharged Hybrid ขับเคลื่อน 4 ล้อ Direct 4 ยกระดับการเดินทางทุกสถานการณ์ และโดดเด่นด้วย F Sport Package ที่เป็นการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในสวยสะกดทุกสายตาครับ และอยู่ด้านข้างผมตรงนี้นะครับ นี่คือรถรุ่นที่ขายดีไม่ใช่แค่ในตลาดไทย แต่ว่าเป็นตลาดโลกเลยนะครับ นี่คือ Lexus NX ครับเหตุผลเลยเพราะว่าทุกคนลองดูนะ ทั้งรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ต แล้วก็ดูมีความทันสมัยด้วย ซึ่งเขาจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยสองขุมพลังด้วยกันนะครับด้านหลังนี้คือขุมพลัง Plug-in Hybrid ครับ NX 450 H Plus ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ NX 350H ในรุ่นของ Hybrid ครับ มาต่อกันที่รถตู้อเนกประสงค์นะครับ นี่คือ Lexus LM ซึ่งก็เป็นรถตู้ระดับ Ultra Luxury ที่ผมว่าเหมาะกับผู้นำระดับ iconic มาก ๆ กันเลยนะครับ จะมีอยู่รุ่นย่อยเนี่ยสองรุ่นด้วยกัน เริ่มต้นที่ LM 350H ครับ แล้วก็ LM 500H ครับ ก็จะมีที่นั่งเนี่ยให้คุณเลือกตามความต้องการของท่านผู้บริหารเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง 4 ที่นั่ง 6 ที่นั่ง หรือว่า 7 ที่นั่งนั่นเองครับ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ของผู้บริหารได้อย่างแน่นอนครับตอนที่ผมเข้ามาในรถคันนี้เนี่ยผมรู้สึกถึงความโปร่ง ความโล่งแล้วก็ความโอ่อ่ามากครับ ที่สำคัญเทคโนโลยีเขาให้มาแบบจัดเต็มมากๆ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณเดินทางกับรถยนต์คันนี้ ผมว่ามันจะเป็นการยกระดับการเดินทางให้คุณมีความสุข แล้วก็มีความสบายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำนะครับนี่คือรถที่ผมว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองมากถ้าคุณต้องการรถที่ขับสนุกแล้วก็คล่องตัวนี่คือ Lexus LBX ครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มใหม่ของทาง Lexus ครับเพราะฉะนั้นเขาจะจัดเต็มทั้งความสะดวกสบาย แล้วก็ความปลอดภัยกันด้วย ใครที่ชอบ customize คุณต้องชอบมาก
คุณสามารถเลือกได้นะ ทั้งสีภายนอกแล้วก็ภายใน LBX Bespoke ปรับแต่งสเปคได้หลากหลายตามสไตล์ที่เป็นคุณครับ
และถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Lexus ภายในงาน Thailand International Motor Expo 2025 นี้นะครับ ต้องบอกว่ามีความพิเศษรอคุณอยู่มากมาย เพียงแค่คุณมาจองรถยนต์ที่ร่วมรายการนะครับ จะได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งดอกเบี้ย 0%มี LXP Standard ครับ มีประกันภัยเนี่ยฟรี 1 ปีเป็นชั้น 1 ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้เป็น AWC Prestige Voucher อีก 5,000 บาท และพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดคุณกำลังเล็งอยู่ว่ากำลังจะจอง Lexus RC นะครับ
คุณจะได้ Wallbox Charger พร้อมติดตั้งที่บ้านมูลค่า 50,000 บาท หรือดอกเบี้ย 0.99%และสิทธิ์ลุ้นรับแพ็กเกจท่องเที่ยวกรุงเทพมาเก๊าสำหรับ 2 ท่าน รวมทั้งสิ้น 5 รางวัลครับ
ข้อเสนอพิเศษทั้งหมดนี้นะครับ มีแค่ภายในงานเท่านั้นตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ และสำหรับคนที่สนใจทางเลือกใหม่ในการใช้รถ Lexus ครับ ผมขอแนะนำคิมโตวัน บริการเช่ารถส่วนบุคคลระยะยาว 3 ปี มีรถใช้โดยไม่ต้องซื้อ แล้วก็ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุม ใครกำลังมองหาเพื่อนร่วมทางคนใหม่ หรือว่าคันใหม่ฝากไปด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือบูธของ Lexus ครับที่ผมอยากให้คุณได้มาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองนะครับ เพราะว่าทาง Lexus เองเราตั้งใจรังสรรค์พื้นที่แห่งนี้เพื่อลูกค้าทุกท่านครับ ตามคอนเซ็ปต์ Crafted for Every Journey ครับ